สวัสดีหนีห่าวจ้า หลังจากที่จอมยุทธหญิงได้กลับไปผนึกลมปราณฟื้นฟูพละกำลังจนกลับมาเข้าที่แล้ว วันนี้ก็ต้องเริ่มภารกิจต่อไป คือการขึ้นแปลงใหม่ตักดินเตรียมปลูกค่ะ โดยวันนี้จะขอใช้อาวุธมาช่วยนะคะ นั่นก็คือ จอบทลายปฐพี แล้วจอมยุทธหญิงก็จัดการขุดขุดขุด เอ้า ขุดขุดขุด โอ้ย กล้ามขึ้นเลยนะเนี่ย หลังจากขุดดินแล้วเราก็จะใช้คราดวิเศษ อันนี้ไปยืมศิษย์พี่มานะ เราจะใช้คราดมาสับดินให้เป็นก้อนเล็กลง แล้วก็ตากดินไว้ 1-2 วันค่ะ ศัพท์ภาษาจีนวันนี้จึงเสนอคำว่า 锄头 แปลว่า จอบ 今天我用 วันนี้ฉันใช้ 锄头挖土 จอบขุดดิน 今天我用锄头挖土 วันนี้ฉันใช้จอบขุดดิน ขึ้นแปลงตักดินเรียบร้อยแล้วจ้า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อะ ไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบเอาคราดวิเศษไปคืนศิษย์พี่ เดี๋ยวไม่มีอาวุธตามพระอาจารย์ไปชมพูทวีป วันนี้ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย 再见จ้า